ม้าก้านกล้วย ถอดหน้ากากครับ
ตั๊กแต
มาดูกันว่าใบหน้าที่แท้จริงของม้าก้านกล้วยคือใครครับ
พี่เขียว
เจเน็ตเขียวตั๊กแตน
ในทุกๆช่องทางการรับชมนะครับ
เจเน็ตเขียวตั๊กแตน
เรามาทายไปพร้อมๆกันว่าคนนี้คือใครกันแน่
เจเน็ตกรีน
เจเน็ตเขียว
ตั๊กแตนพี่เจเน็ตเขียว
ได้เวลาแล้วครับม้าก้านกล้วยถอดหน้ากากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ คุณเจเน็ตเขียวครับ เยี่ยมมากครับคณะกรรมการสวัสดีครับ โอ้ให้ทักทายกันก่อนเลยนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะพี่หนึ่งพี่หอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ไอซ์ พี่นุ้ย
มาจนได้ มาสักทีนะเราทายชื่อของพี่เจเน็ตเนี่ย
เป็นไงคะ
ทุกซีซั่นเลย
ตั๊กแตนชลบุรี
ตั๊กแตนชลบุรี
เล่นจาง
เอามาจากไหนตั๊กแตนชลบุรี
ๆเล่นจางๆไว้ก่อน
ชลประทาน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเราไม่นึกนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้จักกันดีอ่ะเพราะว่าอยู่วงการมานานมาก
ตั้งแต่ประกวดร้องเพลงสยามกลการ
โอ้ก็ตั้งแต่สมัย
รุ่นหลัง
เลยอ่ะ
คุณตั๊กเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง คุณตั๊กสามสองพี่เขียวสามสามได้เป็นนักร้องดีเด่นแห่งประเทศไทย
เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
สายประกวดสายประกวด
อ่า
ค่ะ
ทายมาทุกซีซั่นครับไม่มาสักที
อันเนี้ยเป๊ะเลยอ่ะ
เนี่ยจนวันนี้มาจนได้แล้วก็ทายถูกหมดเลยใช่ไหม
มีแต่จริง ๆ แล้วโอ้ขึ้นมาก็คนจำเสียงได้อยู่แล้ว
ไม่พี่เขียวจำเสียงพูดได้
ใช่
ตอนที่พี่พูดอ่ะจำได้ตอนร้องอ่ะไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
มันจะมีคำว่าค่าอย่างเงี้ย
เอกลักษณ์
และเนื้อเสียงเนอะ
ใช่
จริง ๆ เราจะร้องแต่ลูกทุ่งสตริง
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
แรปไม่เคยเลย
นั่นน่ะสิ
นี่ครั้งแรก
เก่งมาก
แรปแล้วก็เซฟเสภาก็ไม่เคย
แรป
นี่คือครั้งแรกในชีวิต คืออยากอยากมาทำอะไรที่ที่ไม่เคยทำ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณ The Mask นะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องๆด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่เจเน็ตมากด้วยเช่นกันฮะ
จริง ๆ แล้วเป็นคนเพลงก็ร้องเพลงตลอดชีวิตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวันนี้มา The Mask อยากให้คนเห็นอะไร อยากให้คนเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น แล้วเราก็ได้ทำแล้ว
จริงๆที่มาของม้าก้านกล้วยครับทำไมถึงเป็นม้าก้านกล้วยครับในโปรเจกต์ The Mask ลูกไทยครับ
คือพอโตมาเราได้เล่น คือเราไม่มีของเล่นแบบแบบที่มันหรูหราอยู่แล้วเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมคะ แต่วันนี้พอหวังอยากเป็นอะไรอยากเป็นม้าก้านกล้วยอยากให้ให้เด็ก ๆ ไทยได้จดจำเด็กรุ่นใหม่ได้จดจำไม่น่าจะลืมไม่น่าจะทิ้ง มันจะอยู่กับพวกเราตลอดไป
อันนี้เป็น
จริง ๆ ต่างจังหวัดยังเล่นอยู่ค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
ค่ะมีแน่นอนที่ไร่พี่มีต้นกล้วยอยู่ร้อยกว่าต้นนะคะถ้าโตขึ้นมาเอาก้านไปใช้ได้เลย
เอามาเล่นได้เอามาเล่นได้ จริงๆ เราควรจะอนุรักษ์กันไว้นะเด็กสมัยนี้แทบจะไม่เห็นกันแล้วเรายังงงกันอยู่เลยว่ามีอยู่หรือเปล่า มีครับ แต่ต้องบอกว่ามันน้อยมาก ซึ่งจริงๆ มันจะไม่ควรเป็นแบบนี้เนาะ
มันเป็นมรดกของเราเราต้องถนอมไว้เลยค่ะ
ถูกต้องนะครับ มันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทยเลย อนุรักษ์กันไว้ครับ คนรุ่นหลังจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วภูมิปัญญาของเราอ่ะสามารถสนุกสนานได้กับสิ่งของรอบๆตัว
และที่สำคัญนะ
ครับ
เราได้มีการสังสรรค์เห็นหน้ากัน
ถูกต้อง
ได้สนุกสนานกัน มีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะพี่การ
เยี่ยมยอดเลยนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับนอกจากเล่นละครแล้วเพลงก็ร้องบ้าง
เล่นละคร เพลงก็เพิ่งจะปล่อยออกไปหลังจากโควิดซา
เอ้ยชื่อเพลงอะไร
คอหวยค่ะ
ขอหวย
โอ้
คอหวย
คอ
คอหวย
คอหวย
จะแซวจะแซวสำหรับคนไทยสมัยนี้ถ้าอะไรที่ที่ดูแล้วว่าน่าจะทำให้เรารวยได้เขาก็จะไปตรงนั้นไปขูดไปถูหรือฝันหรือเสียงอะไรหรือรถชนกันหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะดูกทมาเล่นหรือคนตายเขาก็เอาจำมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เลยหยิบเพลงนี้มาทำเป็นเพลงใหม่ซึ่งก็อั้นไว้ตั้งแต่โควิดจริงๆจะออกตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเนื้อเพลงก็มีอะไรไม่มากห้วยดีห้วยเด่นห้วยดัง
เป็นหวย อืม ตีเลขได้หมดแหละ เออ ครับ
ทุ่มตังเพื่อหวังร่ำรวยขนาดฝันเห็นควายเห็นควาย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 ก็ยังตีเป็นหวย
แหม่
ประมาณนี้ค่ะ
แหม่เมื่อกี้ผมไม่นึกว่าจะเป็นควายนะน่าจะเป็น
หวยค่ะ
เราจะไปหาฟังได้ที่ไหน
YouTube ค่ะ
YouTube ครับผม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อ YouTube Account ว่า
กระบอกเสียงมิวสิกค่ะ
ไป search ดูได้เลย
ไป search ดูได้เลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดอยากฟังเพลงแปลงสนุกสนุกแบบสบายๆคลายเครียดก็กระบอกเสียงมิวสิกค่ะเพลงแปลงทั้งหมดแล้วก็ละครก็ตอนนี้ก็กำลังจะ
ครับ
on air อีก
แล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามใน YouTube ได้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ขอเสียงปรบมือดังครับพี่เจเน็ตเขียวครับวันนี้ให้เกียรติกับรายการ The Mask ลูกไทยนะครับ